บางครั้งเนี่ยมันจะมีสภาวะที่ว่าจิตเขามีความอืดอะค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่จิตมีความอืดหรือจมลงไปกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแบบที่ว่าไม่รับรู้สิ่งรอบตัว อันนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ในจังหวะที่ตัวรู้และตัวคิดเนี่ยมันยังไม่เหมือนกับไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีที่มันเหมือนกระฉับกระเฉง <laughs> ไม่รู้จะพูดว่ายังไง แต่เอาเป็นว่ามีอาการจมลงไปในอารมณ์ ก็ต้องถอยหลังกลับมานะคะ การปฏิบัติเนี่ยส่วนใหญ่ มันเป็นการถอยหมดเลยนะคะ ถอยมาหรือว่าทวนกระแสของโลก ทวนกระแสของความเคยชินเดิมๆที่จิตเขาจะเข้าไปจมเข้าไปวนอยู่ในวิถีนะคะ จนทำให้ เกิดการยึดมั่นถือมั่นในวิถีนั้นๆ แล้วมีการแสดงออกทางกายวาจาและก็ใจนะคะ ต้องถอยหลังค่ะ ถอยหลังกลับมา ถอยจิตออกมา ทำอย่างไรนะคะ ก็สมมุติว่าเราจมอยู่ไปในความคิดใช่ไหมคะ ก็ให้แค่กลับมาที่ลมหายใจ หรือกลับมาที่ท่ายืน หรือกลับมาที่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะคะ ซึ่งอย่างพอเราจมไป เราก็รู้สึกตัวก่อน ถ้าไม่มีความรู้สึกตัว ตัวสติยังไม่มาเนี่ย มันก็ทำไม่ได้นะ สติและสัมปชัญญะเราต้องฝึกฝน ก็คือจิตต้องมีความเข้มแข็งและแข็งแรง มีความตั้งมั่นพร้อมที่จะเห็นอาการเคลื่อนไปของจิต เพราะว่าจิตเนี่ยเขาเคลื่อนเนี่ยมันเป็นลักษณะปกติของเขานะคะ ที่เขาจะต้องเคลื่อนไปรับอารมณ์นะคะ รับอารมณ์แล้วก็เคลื่อนไปในอารมณ์เนี่ยมันก็เป็นการขับเคลื่อนของวัฏฏะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ แต่ถ้าคนปฏิบัติเนี่ยก็ต้องเห็นสภาวะของความจมอย่างเงี้ย สติก็จะตั้งมั่นขึ้นโดยอัตโนมัติ ตรงนั้นเนี่ยเป็นสติอัตโนมัติ พอตั้งมั่นก็กลับมารู้ตัวทั่วพร้อม รู้กายในกาย รู้กายทั้งหมด แล้วก็รู้ภายนอกความไหวของสิ่งที่ตากระทบรูป หูได้ยินเสียง ก็คือเรียกว่ารู้รอบ รู้นอก รู้ใน รู้หมด เนี่ยก็คือการทวนกลับมา ทวนกลับมาที่ตัวปรมัตถธรรมที่เป็นปัจจุบันขณะ อันเนี้ยก็คือวิธีแก้การที่เราหลงไปคิด ทำแบบนี้เรื่อยๆเนี่ย การเข้าไปวนอยู่ในวัฏฏะตรงนั้นเนี่ยก็จะกลับมา ก็คือถอยหลังกลับนะคะ ค่ะ สาธุค่ะ